ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Grand Theft Auto San Andreas กันอีกแล้วนะฮะ เมื่อกี้ผมก็เพิ่งไปดูมานะว่ามันเก็บปืนได้ตรงไหน นะ นี่ตรงนี้มีปืนพกหนึ่งกระบอก ก็เก็บนะ มีเกาะด้วยไปเอากัน ไปดูมาแค่นี้ เดี๋ยว part 2ผมก็เพิ่งอัพไป ก็มาต่อ part 3เลย part 4 part 5น่าจะพรุ่งนี้แล้วกันนะ ไปดูมาแค่นี้แหละ ค่อยไปหาดูใหม่ ไปทำภารกิจของสวีทที่ไรเดอร์บอกไว้เมื่อตอนก่อน นะ Taking up turf มาแล้วกัน ไปของคนสเปรย์ หยุดเพลงเงี้ยว โอเค เอาเป็นวันละ2 part ละกัน2 mission โอ้ lag นิดนึงนะฮะ ต้องขออภัย เครื่องผมมันอ่อนหัด เครื่องผม โอ้ย เลย
What?
รู้ว่าให้ฉีด
You go get them, and I'll keep the engine running.
โอเค มาฉีดสเปรย์ เอาทำไร CJ นี่ไง โอเค Get into Sweet ค่ะ Get back in Sweet ค่ะ กลับไปที่ คาของ Sweet ไปทำเวลา ช้าไม่ได้
Come on, let's cruise into Ballas territory.
โอ้แหลก ผมปรับภาพเป็นมีเดียมแล้วนะครับเนี่ย เพื่อเป็นการไม่ให้แหลกอะไรไปมากกว่านี้ part 2ก็แหลกไปนิดนึง คลิปนะ คลิปแหลก แต่เวลาผมเล่นไม่ได้ก็ไม่ค่อยแหลกนะ
You hit this up here, and I'll go up and do another hood.
โอเค ได้เลย ฉีดสเปรย์ โอเค อีกอันหนึ่งมันบอกอยู่ตรงซอกใช่ไหม ใช่ มีคนเฝ้าอยู่ทำไง แล้วไงเราใครสน
What the fuck?
ติดดาวอีก ต้องรีบรีบ เออ ไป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 รีบ ต้องรีบแล้ว ตำรวจมา ผมทำอะไรผิด ผมแค่ฉีดสเปรย์ หรือเปล่า <laughs> เร็ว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  บีนดี ตำรวจ อย่าทำผมเลย ผมเด็กดี เมื่อใครลงทุนมาฉีดวันนี้วะ รถ เอากลับไง มาแล้ว มาแล้ว
Come, quick, get in!
โอเค แป๊บนึง แป๊บนึงนะ ขออนุญาตกรุณารอสักครู่ ไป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  เอาดาวหาย
Get us back to the hood, CJ.
ไป แค่ดึกนะฮะ เสียงอาจจะไม่ค่อยดัง โอ้ย ตำรวจ ตำรวจ เบรกทัน ไป
Like riding bike, ain't it, boy?
Yeah, it all comes back.
อ่ะ โน ได้200โอเค กลับเซฟ เหมือนเดิม เซฟ โอเค ไป อ่ะ งั้นก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกัน ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe